มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจัดงานสถาปนามหาวิทยาลัยครบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ซึ่งการจัดงานสถาปนาของมหาวิทยาลัยมีขึ้นทุกปี เพื่อเป็นการแสดงความเคารพกับผู้ก่อตั้งสถาบันการศึกษา และกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ณมหาวิทยาลัยอีกด้วย นับว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ถือเป็นวิทยาลัยครูแห่งแรกของประเทศไทยอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ภูมิภาสรินเรืองเดชภูมิเทเวศสิทธิการ สมญาได้บนพระชัยมงคลเทพวัตรารักษ์ผู้พิทักษ์ภูมิสถานอภิบาลบำรุงเขตณนิเวศมณฑลสถานที่เชิญปตรีดีปราโมทเองโสทรงสดับคำรับอาราชขอหน้าเสด็จตนสู่มณฑลเทพพิธี
ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายบังคมและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ขึ้นเป็นสถาบันฝึกครูแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งนับเป็นเกียรติประวัติเป็นมิ่งขวัญที่ต้องจารึกไว้ และเป็นหลักใจของผู้ได้รับการศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งนี้
สำหรับงานสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครถือเป็นกิจกรรมและธรรมเนียมปฏิบัติของคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษามารุ่นสู่รุ่นเอาเป็นว่าเราไปถามที่มาและความสำคัญของงานในครั้งนี้กันค่ะ
วันนี้เป็นวันครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีของการสถาปนา มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเริ่มต้นนั้น ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าท่านลงทรงพระราชทานโรงเรียนฝึกอาจารย์ขึ้นมาเป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า นะครับนั่นคือครั้งแรกก็คือเป็นโรงเรียนฝึกอาจารย์ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าได้ทรงสถาปนาขึ้นมาปัจจุบันนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครแห่งนี้ก็เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปตลอดลำดับจนกระทั่งเราไม่ได้มีการเป็นแนวคิดว่าเด็กของมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจะต้องเป็นเด็กดีมีคุณธรรมใฝ่เรียนรู้เป็นคนไทยและก็ทำงานได้ในปัจจุบันนี้ก็จะมีแนวคิดเช่นนี้เพราะว่าเราต้องการให้เด็กของเรานั้นสามารถพัฒนาไปสู่งานอาชีพที่ดีและก็เป็นการฝึกครูที่ที่ที่ ที่เป็นเชิดหน้าชูตาของการฝึกครูต่อไปครับ
และนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆอีกหนึ่งกิจกรรมที่ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีมาอย่างยาวนาน และถือว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เป็นวิทยาลัยครูแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปีเลยทีเดียว ยังไงก็ขอให้มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคมต่อไปค่ะ